สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนตอนกิ่งต้นหม่อนกันนะคะ นี่อันนี้เป็นการตอนแบบชำน้ำนะคะ หนึ่งเดือนเหมือนกันกับที่ชำแบบเก่า เราดู YouTube มาศึกษาวิธีการตอนแบบน้ำ เห็นว่าได้ผล แต่ว่าเราพอเรามาลองดูแล้ว เราพบว่าแบบเก่ามันรากขึ้นเยอะกว่านะ สำหรับเราเองนะ โอเค อันนี้จะเป็นสอนวิธีการทำที่แบบ อ่า นี่เจอตัวไส้เดือนเลย <laughs> เจอตัวไส้เดือนเลย ตัวเบ้อเริ่มเลย สอนวิธีการทำแบบดั้งเดิมนะ การตอนกิ่งแบบดั้ง ดั้งเดิมเลยนะ อันนี้เราจะใช้เป็นถุง ถุงไซส์ให้ต้องเลือกถุงไซส์ขนาดให้พอดีกับกิ่งที่เราจะทำนะ ของเราอ่ะมันเป็นกิ่งใหญ่ เราก็เลยใช้ถุงไซส์นี้ แล้วก็บ้านเรามีแต่ถุงเย็นนะ ใครจะใช้ถุงร้อนก็ได้ ไม่มีปัญหาถุงอะไรก็ได้ ก็ถุงไซส์ดูถุงให้ขนาดมันพอดีกับ อ่า ขนาดกิ่ง ให้มันอ้อมกิ่งได้เวลาใส่ดินเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็อันเนี้ยดินปกติที่ทำในคลิป YouTube จะเป็น อ่า ชำใส่แต่เป็นกากมะพร้าว มะพร้าวขุยแบบนี้ นี่ จะใส่แต่ตัวนี้ แต่เราลองมาทำเองแล้ว เราว่าแบบดินน่ะ มันจะมีสารอาหารมากกว่า แล้วก็รากจะอยู่ได้นานกว่า แล้วรากก็แข็งแรงกว่า ยังไงทุกคนก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็แบบไหนดีกว่าก็ลองทำดู แต่ของเราคิดว่าแบบนี้รากมันเยอะ แล้วก็แข็งแรงกว่า ด้วยความที่มันมีสารอาหารด้วย แล้วก็ดินเนี่ยจะใช้เป็นแบบ อ่า เป็นแบบดินร่วน ดินเหนียว หรือว่าเป็นดินอะไรก็ได้ แต่บ้านเราอ่ะ เรามีเป็นดินมูลไส้เดือน ก็คือเราเลี้ยงให้ปลาด้วย ก็เลยใช้มูลไส้เดือนมา แล้วก็มีสารอาหารเยอะด้วย ก็เลยเอามาชำต้นไม้นะ แล้วดินไส้เดือนเนี่ย มันใช้แทนพีทมอสได้เลย พีทมอสคือดินที่ใช้ปลูกต้นกล้า ต้นกล้าต้นอ่อนที่เป็นเมล็ด พวกเขาเอาไปเพาะชำต้นอ่อนกันอย่างเงี้ย ก็คือมันทำให้รากแตกไปในในดินง่าย ก็คือดินเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้รากไม่ไม่ใช้ใช้ได้ง่ายอะนะ ก็คือมันจะดีกว่าดินทั่วไป แต่ว่าถ้าใครมีดินยังไงก็คือใช้ได้เลย ดินเหนียวหรือว่าดินร่วน อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาจะผสมผสมกัน นี่ไส้เดือนตัวเริ่มเลย <laughs> อยู่ก็กล้าจับไส้เดือน <laughs> โอเค ทิ้งไปเลย อันนี้เราก็ผสมกันพอประมาณนะ ก็คือดิน ดินกับขุยมะพร้าว อ่ะ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวอ่ะ เราจะใช้เป็นแบบป่นนะ นี่ให้ดู แช่น้ำประมาณสามวันเนาะ ก็ทุกคนแช่น้ำให้มันอุ้มน้ำประมาณสามวัน ก็คืออันนี้ที่เราแช่น้ำไว้แล้วประมาณสามวันนะคะ แล้วมันก็จะอุ้มน้ำมาก นี่ให้ดูชัด
เพื่อให้ยางมะพร้าวมันออกด้วย
ๆเพื่อให้ยางมะพร้าวมันออก แล้วก็ให้มันอุ้มน้ำได้นาน ก็คือมันจะฉ่ำมากทุกคน ก็คือแช่น้ำไว้ก่อนเนาะประมาณ สามถึงห้า วันให้มันฉ่ำๆเลย ยิ่งฉ่ำยิ่งดีอะค่ะ แล้วก็เอามาผสมกับ อ่า มูลไส้เดือน หรือว่าดิน ดินปกตินะ ผสมให้มันแบบ ปริมาณประมาณเท่าหนึ่งอะ หนึ่งต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ให้มันประมาณนี้ คลุกให้มันเท่ากัน อันนี้ถ้าทุกคนทำอ่ะ ก็คือจะทำทีละเยอะๆเลย แล้วก็ไปชำทีเดียวเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนถุงหนึ่ง ก็คือคนให้มันเข้ากันเลย นี่ก็คน คนประมาณนี้ ให้มันเข้ากันเลยนะ แล้วก็ยัดดินใส่ถุง ยัดดินใส่ถุงก็ต้องกะปริมาณให้มันมัดปากถุงได้ด้วยนะ
ไม่ต้องอัดแน่นมาก
ก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ใส่ให้มันเต็ม
โอเค ไม่ต้องอัดให้มันแน่นมากนะทุกคน เพราะว่า มันจะได้มีพื้นที่ให้อากาศ เอ่อ พื้นที่ให้ราก รากมันจะเดินดี
ใส่ไปล้อมต้นไม้มันจะสะดวกมันจะง่าย
ใช่แล้วมันจะทำง่ายด้วยอ่ะทุกคน เวลาเอาไปล้อมต้นไม้ สมมตินี้เป็นกิ่งไม้นะ ก็คือเอาไปล้อมแบบนี้ ก็คือขนาดถุงอะต้องเลือกขนาดให้พอดีนะ เนี่ย ก็คือถ้าหนักไปมันก็ไม่ดีอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าเวลาลมพัดอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะหักได้นะกิ่ง นี่เราก็ใส่ดินให้มันพอดีประมาณนี้ แล้วเราก็ให้มันมัดปากถุงได้ นี่ เราก็พยายามไล่อากาศนิดนึงให้ดินมันแน่นๆ ประมาณนี้แล้วเราก็มัดถุงได้เลย มัดยังไงก็ได้นะ เราถนัดมัดแบบข้าวแกงก็คือมัดได้เลย นี่เสร็จแล้ว แค่นี้ก็พร้อมไปชำกันได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการ ตอนกิ่งนะ อันนี้คือเราเตรียมก่อนเตรียมพร้อม สิ่งที่เตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเป็นเชือกนะ เชือกฟางง่ายๆเลยนะ เชือกฟางอย่างนี้เลย เชือกฟางตัดให้มันพอดีอ่ะ เราจะได้ใช้งานได้สะดวกนะคะ เวลาเราไปอยู่ที่ต้นไม้เราก็พร้อมใช้งานเลย แล้วก็มีอันนี้เราใช้เป็นแรปนะ ก็คือแรปอาหารเลย เราเอามาตัดครึ่ง มันขายที่ร้าน ยี่สิบบาทอะทุกคน ก็คือมันหาซื้อได้ง่ายมาก ก็คือไปที่ร้าน ยี่สิบบาท แล้วก็อันเนี้ยพ่อเอาเลื่อยๆให้ ก็คือเลื่อยขาดจึ๊บ ก็คือใช้ได้เลย มันก็จะดึงออกมา แล้วก็แรปต้นไม้ได้กว้าง เพราะว่าที่แรปอาหาร ที่แรปต้นไม้ที่ไปหาซื้ออะ คือมันแพงมากทุกคน ก็คือมันราคาสูงอะ ราคา หกสิบ บาท แล้วคือแบบได้เส้นเท่าแบบนิ้วนึงอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเราเอามาใช้จริงแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันใช้ยาก แล้วมันก็ มันก็ มันก็ หุ้มน้ำไม่ได้ดีเท่าแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราแกะให้พอดีเราเพิ่งแกะมัน นี่เราก็ใช้แรปต้นไม้ได้แบบนี้เลยนะ นี่ก็คือเอาไปแรปให้มันหุ้มน้ำ เดี๋ยวเราจะพาไปเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วก็มีดหนึ่งเล่มนะ แล้วก็ไปได้เลย
ใช้น้ำมันระเหย
ก็คืออันนี้ใช้ไม่ให้น้ำมันระเหยนะ ไป อันนี้สิ่งแรกที่จะมาให้ข้อมูลก็คือการเลือกกิ่งในการตอนนะ ก็คือถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆ กิ่งอ่อนๆอย่างกิ่งนี้ ก็คือมันยังอ่อนไป ก้านมันยังเขียวอยู่นะทุกคน ให้ดูใกล้ๆ อย่างเงี้ย มันยังเขียวอยู่ แล้วก็มัน มันอันเล็กมากเลยอะ อย่างอันเนี้ยอะ จับให้ดูขนาดนิ้ว มันเล็กมากเลยนะทุกคน ก็คือแบบเนี้ยจะยังใช้ไม่ได้นะ อย่างเงี้ย เนี่ย ไอเนี้ยคือใช้ไม่ได้เลย มันยังเขียวอยู่นะ ก็คือใช้ไม่ได้ ถ้ากิ่งที่ใช้ได้จะเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้ให้ดูชัดๆ สีมันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ ให้ดูชัดๆเลยนะ หรือว่ากิ่งนี้ อันนี้คือใหญ่เลยแหละ ก็คือทำได้นะ ถ้าใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ยิ่งใหญ่ยิ่งต้นใหญ่ แต่อันเนี้ยจะเป็นก้านที่ยังถือว่ายังเล็กอยู่ แต่ว่าทำได้ สีจะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะเริ่มตอนให้ดูเลยค่ะ โอเค อย่างแรกก็คือต้องเอามีดนะ ลับให้คมเลย คมแบบกริบ แล้วก็ฟ้านไปที่ลำต้นนะ เป็นวงกลม ไม่ต้องฟ้านจนขาดนะคะทุกคน ก็แค่ฟ้านให้มัน อ่า ตัดเป็นต้นน้ำเลี้ยงขอบขอบต้นไม้มันจะมีที่เลี้ยงน้ำขึ้นไปให้พวกใบกินนะ ก็คือตัดให้มันขาด ตัดห่างกันระหว่างสองนิ้วเป็นสองวงกลมนะคะ ก็คือเป็นสองวงกลมล่างบนอย่างนี้ โอเค แล้วก็ฝานลงเลย แนะนำก็คือให้ปาดลงนะ เอามีดปาดลงทุกคน นี่วัดให้ดูประมาณสองนิ้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณสองนิ้วพอดีเป๊ะเลย ก็กว้างไปก็ไม่ดี แคบไปก็ไม่ดีค่ะ ถ้าให้พอดีรากมันจะออกเยอะ แล้วก็ แล้วก็รากแข็งแรงด้วย อันนี้ก็คือปาดลงตามขอบที่เราปาดไว้ได้เลยค่ะ เอามีดเจาะลงไป แล้วก็เอามีดขูดลง ขูดลง อันนี้เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเก็บงานทีหลังมันจะไวกว่า โอเค ก็มีดปาดลงได้เลยค่ะ เอามีดปาดลงให้รอบต้นเลยนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ มันจะมี อ่า สีเขียวๆ เห็นในกล้องชัดเจนนะคะ ว่ามันจะมีสีเขียวๆ ที่เราปาดออกมันคือจุดที่ส่งท่อน้ำเลี้ยง ส่งน้ำ ส่งอาหารจากรากขึ้นไปให้ อ่า ใบกับต้นด้านบนกินนะคะ เรา เราต้องตัดมันออกเพื่อที่จะให้รากมันออกมาหาอาหาร อันนี้เราจะทำการขูด อันนี้ถ้าเราปอกรอบแล้วนะคะ เราต้องขูดเยื่อตรงนี้ออก เพื่อให้ อ่า มัน make sure ค่ะว่ามัน มันไม่มีน้ำเลี้ยงส่งไปหาจริงๆ แล้วรากมันก็จะออกตรงนี้เลย โอเค
ต้องขูดลงเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันช้ำเพราะรากมันจะออกตรงนี้
โอเค
ลงมา
โอเค เราต้องขุดลงนะคะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นถ้าขุดขึ้นไปขึ้นมา ก็คือบางทีมันไปกระทบกับจุด มันไปทำให้ช้ำอะค่ะ ก็คือมัน มันขุดเน้นขุดลง ขุดลงด้านล่าง อันนี้ถุงที่เราเตรียมไว้ตอนแรกนะคะ ใส่ดินผสมกับขุยมะพร้าว ดินอย่าให้ชุ่มน้ำมากนะคะ แต่ว่าขุยมะพร้าวชุ่มน้ำได้เนาะ ก็กรีดตรงกลางเลยค่ะ เหลือพื้นที่ไว้ด้านบนประมาณสองนิ้วเนาะ แล้วก็ด้านล่างเก็บไว้กักน้ำสักนิดนึง ก็คือเหลือไว้พื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็แหวกตรงกลาง เพื่อที่เราจะเตรียมเอาเข้ากิ่งเนาะ ก็คือแหวกดินออกนิดนึงค่ะ แหวกออกเลย โอเค แล้วก็ใส่ดินเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อที่ให้มันเป็นสารอาหารเลี้ยงรากอันน้อยเนาะ ของเราเป็นดินมูลไส้เดือนนะคะ คือใส่เยอะมันไม่ค่อยมีผลอยู่แล้ว เพราะว่าดินไส้เดือนก็สามารถเอาอย่างที่แจ้งไว้เนาะ ก็คือสามารถเอาไปเพาะรากรากอ่อนได้เลย ก็คือพยายามให้มันแนบกับจุดที่เราทำไว้มากที่สุดค่ะ ก็คือเอาพลาสติกออกมาเนาะ แล้วก็ให้ดินมันโอบรอบต้นเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ก็คือพยายามให้ดินมันโอบรอบต้นเลย แล้วก็เอามือนึงจับไว้ ถ้ากิ่งสูงจะทำยากหน่อยนะคะ อาจจะต้องใช้สองคนจับ แต่ว่าถ้าเกิดกิ่งที่พอดีหรือว่ากิ่งเตี้ยๆคนเดียวทำได้สบายมากค่ะ แล้วก็รัดเชือกให้แน่นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายตรงกลางให้ดูนะคะ ถ้า ถ้าเห็นก็คือมันจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ชนจุดที่ ที่เราผ่าไว้มันจะประมาณแค่นี้ค่ะ นี่ให้ดูชัดๆเลย ก็คือจุดที่รัดเชือกห้ามโดน ห้ามโดนจุดที่เราผ่าไว้นะคะ คือเป็นข้างบนหรือข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้คือจุดที่เราผ่า แล้วก็รัดเชือกแน่นๆได้เลยค่ะ โอเค ข้างบนกับข้างล่างรัดแน่นได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีผลกระทบต่อรากค่ะ เดี๋ยวพอรากเขาแข็งแรงเขาจะไชชอนออกมาเอง โอเค รัดให้แน่นเลยค่ะ กี่รอบก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นสองรอบขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รัดด้านล่างอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือที่เรามัดบนมัดล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตรงกลางจะเป็นพื้นที่ที่เราชำเนาะ ที่เราตอนเอาไว้ แล้วก็คือมัดบนมัดล่าง ห้ามโดนตรงกลางนะ มันอาจจะทำให้รากเสียหายได้นะ ถ้าเกิดโดน อันนี้ก็คือทำให้รากแข็งแรง เดี๋ยวถ้ารากเขาออกมาก็คือเขาจะแทงออกมาเองเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคน เราก็เอาแรปนะ ที่แรปอาหารเลยแหละ มาแรป หาซื้อได้ที่ร้าน ยี่สิบบาทนะ แล้วก็ตัดครึ่งเอา เอาเรื่อยๆ แล้วก็พันให้ทั่วเลยค่ะ พันยังไงก็ได้ให้มันแน่นนะ แล้วก็ไม่ให้น้ำมันระเหยออก ก็คือเก็บอุณหภูมิ เก็บน้ำไว้ให้ได้นานที่สุด รอดูจนรากแบบแข็งแรงเลยอะ
สองรอบ
นี่ ประมาณสองรอบก็พอนะ เนี่ย ประมาณนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่มันรากเยอะๆอีกรอบนึงนะ ดูสิ อันนี้คือข้างหน้านะ ดูชัดเจน รากมันเยอะขนาดนี้เลย เราคิดว่าการที่ผสมดินเข้าไปมันทำให้มีสารอาหาร แล้วก็รากมันแข็งแรง แล้วก็รากเส้นใหญ่ขึ้นนะทุกคน นี่ให้ดู อ่ะ ก็คือมันรากเยอะจริงๆ แบบ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะ แต่อันนี้จะออกน้อยกว่า แต่ก็เยอะเหมือนกันนะ ให้ดูอีกด้านหนึ่ง นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งมันก็เยอะไม่แพ้กันเลย คืออันเนี้ยเยอะด้านนี้มากๆ เนื่องจากมันโดนแดดจัดๆนะ ด้านไหนที่ยิ่งโดนแดดเยอะ ดูสิ รากเยอะมาก ดูฝั่งนี้ก็เยอะนะคะ อันนี้คือจะเยอะมากเป็นพิเศษ เยอะมากจริงๆค่ะ โอเค ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้อันนี้ก็คือพร้อมตัดปลูกได้เลยนะ
อันนี้พร้อมปัก ปลูกแล้ว
คือตัดตรงนี้ ชึบ ก็คือเอากรรไกรใหญ่อะค่ะ ตัด ฟึบ แล้วเอาลงดินได้เลย ก็คือจะกลายเป็นต้นใหญ่นู่นเลยหลังคาบ้านไปเลยค่ะ เลยไปเลยนู่นเลยนะ เลยทะลุไปเลยนะ นี่สองต้น ก็คือตัดตรงเนี้ยค่ะ ตัดใต้ล่างตามันอะตัด แล้วก็เอาไปปลูกลงดินได้เลย แข็งแรงแน่นอนไม่มีทางตาย เพราะว่ารากมันแข็งแรงมากๆเลย โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบเดี๋ยวจะมาทำคลิป ต่างๆให้ดูอีกนะ ก็คือมีวิธีการเลี้ยงไส้เดือน หรือว่าเป็นการเลี้ยงปลามังกรออสการ์ หรือว่าปลาเสือต่างๆนะ แล้วก็มีเต่าด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ